หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไปเร็ว รอ
ช่วยด้วย
อ้าว
อะไรนะกอง
เฮ้
เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สงคราม
เอาแล้วครับเฮ้ย
ไอ้ชาติชั่ว
เฮ้ย โอ้ ต้องตีให้รู้ตัวพวกมึงอ่ะ
มึงตีอะไรกูเนี่ย
มึงนี่เลวจริงๆไอ้สันดาน
ทำไม
เฮ้ยไอ้หน้ารอ
ว่าไงหน้ารูน็อต
เฮ้ย
พูดสักเกียวหวานเลยอันนี้เล่นลิ้นนะมึงก็ไม่เจอกันนาน เฮ้ยมาขวางทางเลยมึงอยากตายหรือไงวะ
คือกูไม่ได้อยากตายแต่มึงอะไรป้าผมมาทำไม
อ้าวก็กูชอบอะกูถึงอยากตั้งเขามาไง
เขาไม่ชอบมึงเอ้า
ก็กูชอบอะไงอะ
คือพวกนี้คือมึงไงก็ไม่กลับ
กูไม่กลับเว้ย
มึงไม่กลับใช่ไหม
ไม่กลับ
มึงอยากจะมีเรื่องใช่ไหม
อยากมีเรื่องไหม
ใคร
กูอยากมีเรื่อง
อยากจะมีเรื่องเดี๋ยวแป๊บนึงให้เสียคงกูรับรางวัลก่อนแป๊บนึง
พี่
เดี๋ยวมึงก็ต้องคุยกับเสียกู
บาส
เดี๋ยววะ แล้วรางวัล
เขาฝากมาตั้งแต่ฉากแรกแล้วบาสมานี่เรา
ใคร
มีคนฝากมา
ฮะ
มีคนฝากมา
ฝากใคร
ไม่ชอบฝากจากทะเลแหวก
มารับรางวัลเดี๋ยวใครฝากมาเนี่ย มึงพูดจริงไหมเนี่ย ฝากมาจากไหนนะ
ฝากแต่ฉากแรกแล้ว
ฝากแต่ฉากแรกแล้วมาจากไหน ทะเลแหวก คือยังไงมึงพูดให้เคลียร์ เขาฝากมาจากทะเลแหวก
ไม่ใช่เขาฝากมาให้
อ๋อ
หาทะเลแหวก
สวัสดีครับคุณป้าต่อยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับป้าไม่ได้ไปครับผมฮะมันซื้อจิ๋มกระป๋องมาให้แล้วป้าอุ้ยกูพูดแล้วไป
เฮ้ย
มันซื้อน้ำอัดลมกระป๋องมาให้
ไอ้น่าเกลียด
พูดอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เบลอะ ว่าไงมึงคุยไงเล่า
เคลียร์เลยเสีย
ฮะ
เกี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะเฮ้ย น่ากลัวมาก ไม่แค่พิจิตรนี่หว่า
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมช่วย
รูปร่างแปลกๆวะเฮ้ย เล่นกันทุกคำมึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืน เป็นข่าว
เล่นเสียง
เอา มึงชอบเออชอบเออ
เฮ้ย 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 พวกเดียวกันยังด่ากันเลย
ไม่ต้องด่ากูร้องเมื่อกี้
เกือบไม่ทันแล้วค่ะ
มึงน้องใครเนี่ย เล่นกันทุกคำไม่ได้ว่ามึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืนเป็นข่าว
บอกพวกข้างหลังจงระวังพวกเรา
ให้อย่ามาฟังคนเฮากันเลย
ไอ้สองตัวน่ากลัวทำตัว กาม
เพราะกูชอบปลูกปั้มมาทั้งปี
มึงมาเลวที่หายสันดานติดพี่มึงจริงๆไอ้แฟน
เฮ้ย กูไปปั้มใครเขาเล่า กูไม่ปั้มใครเขาแหละ
กูพูดในเรื่องมึงร้อนตัวทำไม
มันน้องกู
ยังไง
กูไม่ปั้มใครหรอก ไอ้สองตัวนะกูหัวทำตัวบ้ากาม
เพราะกูชอบไรปั๊มทั้งปี
ไอ้น้องนิสัยเป็นพิษมึงไม่ติดพี่
อย่ามาทำย่ำยีเยาะเย้ย เอายังไง
ทำไมอ่ะ
อย่าปากนี้ด้วย
แน่มากใช่ไหม
เจ้ายังไง
เอายังไงก็เอาเลยค่ะ
คิดจะแน่ใช่ไหม
สร้างเรื่องหดหูให้กูปวดหัว
ฟังนะเว้ยข่มขืนแม่ครัวกูยังเคย
ไอ้ชั่วร้าย
เอาแล้ว
เข้าแน่มากเข้ามา
เอวดีเหลือเกินคนนี้
เข้ามา
เข้าไปแล้วพี่
เนี่ยครับคนแล้วคนเล่าครับเฮ้ยโอ้น้องแชมป์คล้ายๆไม่ได้เล่นมาหลายคืนเก็บกดครับเฮ้ย
เอาก่อนนะมึงเอามึงว่าจะไปมึงก็ไป
ไอ้นี่หนีจะหนีก็หนีเลย
เดี๋ยวค่ะ ตัวดีเลยค่ะไอตัวเล็กเนี่ย
นี่
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เอวดีที่สุดเลยค่ะตัวนี้
เดี๋ยววันที่หนึ่งนี่บินไปนอกแล้วแอคใหญ่เลยครับ
มึงเป็นไรมองหน้าไหมหน้าตากูเหมือนพ่อมึงเหรอ
แล้วหน้าตากูเหมือนแม่มึงเลย
มึงด่าแม่ใครเกียร์
ด่าแม่กู
นี่ แล้วไปเอันนี้มึงมาสู้กูดีกว่าเกียร์นะเรามาเล่นแบบลิเกมันเชยแล้วเล่นแบบนี้หนุมานต่อตัวดีกว่า
รอแป๊บเดี๋ยวหนูไปเอาอุปกรณ์ก่อน
โอ้มีอุปกรณ์ด้วยเนี่ย
อุปกรณ์อีกกูต้องมารอมึงใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ดีแล้วไปนอกก็พาพ่อมึงไปปลูกผมซะมั่ง
ไปเมื่อไหร่อ่ะ
เขาจะไปไวๆเนี่ย
เกศแก้วรอคอย ไอ้นี่
จะสู้ได้ไหมคะ
เอาไม่ต้องกลัวครับผมเก่งกับเด็กอยู่แล้ว เฮ้ยไอ้เกียร์กูเล่นวันนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงไปเอาอุปกรณ์ถึงไหนเนี่ย
ไอ้เนี่ย
อะไรเนี่ย
ขาไม่เหมือนพ่อมึงเลยเอามีหาง
วันนี้ไม่มีหัวค่ะมีแต่หาง
หัวลืม
เฮ้ยมันสุกที่
อ๋อ
โชว์หาง
หาอะไร
เอาครับดูการต่อสู้ครับ เอาครับตอนนี้เหมือนเขาจะปีนขึ้นไปสู้กันบนยอดเขา พอขึ้นไปถึงยอดเขาครับพี่น้อง เขาจะเริ่มออกอาวุธแล้วครับเอาออกอาวุธหน่อยจิ๊ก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  เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เกียร์
ปวดเอว
มึงนี่ดิ มึงทำอะไรมึงเนี่ย
เอ้าก็เป็นลิงไงครับหนูไม่มีมือเกาหนูก็เลยเอาหน้าพี่เกาไงครับ
เสร็จเลยพวกองพ่อแก่กูทุดงหมดแล้ว เอามา
โอ้โห ไหนทำท่าพ่อมาดูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป๊ะเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันร้องไห้แล้วเฮ้ย เล่นเบาๆเลย
ไปซะไปซะไปมึงไปเลย
มันทำพ่อมันแน่ๆท่านเนี้ย
มึงยังไม่ทันโตไอ้เกียร์
มีคนมาช่วยเอาไว้โชคดี
และแล้วน้ำค้างก็พบกับเสียคม
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
อ๋อ อาริกาโต เฮ้ย ผู้หญิง
เอา ผู้หญิงก็คุยกับเขาสิ
สวยด้วย
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้คุณมาช่วยเอาไว้เนี่ยป่านนี้น้ำค้างเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับครับสวัสดีครับ
อุ้ยตายแล้วคุณดูแต่งตัวดีมากเลยค่ะแถมยังมีน้ำใจมาช่วยน้ำค้างอีกขอบคุณอีกครั้ง
แล้ว สวัสดีครับ
อ้าว
อะไร
จะไหวอะไรกันนักหนามีอะไรก็คุยกันไปสิ
เขามารยาทดีเห็นไหมเขาไหว้เนี่ย
ก็รู้ก็คุยไป
ให้คุยเหรอ
คุยไปเลย
ไม่ทราบว่าคุณน่ะ
ชื่อน้ำค้างค่ะ
ชื่อน้ำค้าง
ชื่อน้ำค้าง
เราเดี๋ยว
ดูแต่งตัว ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับเสีย ฮะ
ชื่ออะไรนะ
กูจำชื่อกูไม่ได้ใช่ไหม
เวสสันดรเหรอ
ครับผม
แหวนหาย
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนเพชรนะดิ
ฮะ
แหวนเพชร
วงนี้เท่าไหร่เนี่ย
10 กว่าล้านอ่ะ
โอ้โหราคา10 กว่าล้าน
กูเดินหา10 กว่าล้านจริงๆแล้วมันไม่อะไรหรอกวันล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
เดี๋ยว
เดี๋ยวประทานโทษนะคะแต่น้ำค้างได้ยินแว่วๆว่าทำอะไรล่วงนะคะ
อ๋อแหวนเพชรครับ
แหวนเพชรล่วงเดี๋ยวน้ำค้างช่วยหานะคะน้ำค้างเนี่ยเป็นคนงมหอยโข่งเก่าค่ะจะงมหาเก่งมาก
เดี๋ยวคุณน้ำค้างครับ ไม่ต้องหาก็ได้
ไม่ต้องหา
ไม่เป็นไรหรอกครับหายแค่วงเดียวที่บ้านเนี่ยมีเป็นเข่งเลย
โอ้โหปลาทูเหรอคะ
เอาแหวนครับ
อ๋อค่ะรวยมาก
เฮ้ย
เดี๋ยว
หาย
ไม่เป็นไรเราโกย
ไม่เสียดายเลยเหรอคะ
อ๋อ
อยู่แล้ว
ไม่เสียดายครับเพราะมีตังค์อยู่แล้ว
ดูคุณแต่งตัวไม่เหมือนคนบ้านทุ่งลุยลายเลยค่ะ
อ๋อผมน่ะเป็นคนที่กรุงเทพ
เป็นคนจากกรุงเทพ
ครับผม
ค่ะชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อเสียอาคมครับ
เสียอาค
ครับ
มตายแล้วเขาเป็นเสียมาจากกรุงเทพเสียก็ต้องรวยมากแน่ๆเลยเขามาคุยกันข้างตรงนี้ฉันก็ต้องชอบน้ำค้างแน่ๆเลยค่ะเสีย
คุยกับใครวะ
ครับ
ค่ะขอบคุณเสียที่มาช่วยนะคะ
แต่จะว่าไปแล้ว คุณเนี่ยผิวพรรณวรรณะหน้าตาสวย
ค่ะ
เป็นคนที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
น้ำค้างเป็นสาวบ้านทุ่งลุยลายค่ะ
โอ้โห
เป็นสาวบ้านทุ่งลุยลาย
คุณนี่ไม่น่าจะอยู่ตามบ้านนอกแบบนี้เลยเพราะคุณน่ะมันดูเหมือนคนในเมืองมากผมน่ะไม่เคยเจอคนแบบคุณเพราะว่านานๆผมเนี่ยจะมาเก็บดอกเงินกู้ที่นี่
มาเก็บดอกเหรอคะ
ถูกต้องแล้ว
ตายแล้ว เสียก็มาเก็บดอกเงินกู้แถวนี้เสียก็ต้องมีกระตังแน่ๆเลยค่ะและโชคดีแน่ๆเลยค่ะ
ถ้ากูไปญี่ปุ่นแล้วกลับมาเป็นอย่างนี้กูไม่ไปอ่ะ พูดเลย
ค่ะมาเก็บดอกเหรอคะเสียค่ะ
ใช่ครับมาเก็บดอก
แล้วที่เสียบอกว่าน้ำค้างเนี่ยไม่น่าอยู่บ้านนอกนี่หมายความว่ายังไงล่ะคะ
หมายความว่าถ้าผมเจอคุณตอนแรกๆนะแบบ ผมจะพาคุณเข้าไปในเมืองจะให้คุณเนี่ยไปเป็นดาราไปเป็นนักร้องเลยเพราะคุณสวยมาก
โอ้ย ตายแล้วรูปร่างบ้านนอกอย่างน้ำค้างนี่เป็นดารานักร้องได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะคุณน้ำค้างสวย
โอ้ยนี่สวยมากนะ
น้ำค้างชอบมากเลยค่ะร้องเพลงเนี่ยแม่สอนตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ร้องเป็นเหรอ
เป็นค่ะเสีย
โอ้ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะเสียมาเจอคุณน้ำค้างแล้วคุณน้ำค้างเนี่ยร้องเพลงเป็น
ค่ะ
เออ
อันนี้คุณน้ำค้างผมขอสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะน้ำค้างจะร้องแล้วนะคะตื่นเต้นมากอ่ะ
ร้องเลยครับ ทำอะไรอ่ะ
เออ กระโถนไหมล่ะคุณ
คือแล้วค่ะ ร้องเลยนะคะ
เดี๋ยว ทำอะไร
เป็นมีดนตรีในหัวใจค่ะจังหวะอย่าทักค่ะเสียทักค่ะอย่าทัก
อ๋อ อ๋อโอเค อ่า ปามีชัด
เออ นั่งลงนั่งลง
นั่งเหรอ
เจ้าแม่กำลังลงแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เพลงมันต้องมี intro มาก่อนค่ะ
เอออารมณ์อ่ะอารมณ์อ่ะ
intro
ค่ะ
เคยมีไหมอารมณ์อ่ะ
ร้องไหมค่ะร้องจริงๆไหมค่ะ
ร้องเลยครับ
เสียง รถด่วนขบวนสุดท้าย ปูดปูดจิกจัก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  ได้ฟัง ดังเล ใจขาด
มันเป็นมากเลย
หัวใจ น้องนี้แทบขาด พี่จากลาแล้ว น้องแก้ว ต้องจนนิรา ดังถูกสายฟ้าฟ้า เปียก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 
หน้าตายจังฟาดเยอะ
หัวใจ น้องจะขาดแล้ว
ไอ้บิ๊กอิหายดูเมียมึงก่อนดิเฮ้ย เอายาให้เมียมึงกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่โอ้โห
โอ้
ร้องเพลงได้ชัวร์มาก
เฮ้ย ชัวร์
อ๋อชัวร์
ชัวร์ค่ะจริงเหรอคะเสียน้ำค้างเป็นนักร้องได้จริงเหรอคะ
ชัวร์ เป็นได้เลยแบบนี้แต่ว่าต้องถามก่อนว่าอยู่ที่นี่น่ะ
ค่ะ
มีพี่น้องมีพ่อแม่ไหมอยู่
ไม่มีเลยค่ะน้ำค้างอยู่ตัวคนเดียวค่ะน่าสงสารมาก
ตัวคนเดียว
ใช่ค่ะเป็นสาวบ้านทุ่งอีกแล้ว
อยู่ตัวคนเดียวด้วยเอาไง
แม่
แล้วแต่ตามใจเสียเสียชอบ
ถ้าอย่างนั้นอยู่ตัวคนเดียว
แกแก่แล้วปล่อยแกค่ะ
ชวนกลับกรุงเทพ
เสีย
คุณครับ
ค่ะเสีย
จะมาถามกูทำไมเนี่ย
พอดีเจอหน้าคุณแล้วรู้สึกเหมือนถูกชะตาแล้วคุณบอกว่าอยู่คนเดียวด้วยผมก็เลยอยากจะชวนคุณน่ะเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพ
ไปอยู่กับเสียแล้วคะ
ถูกต้องผมน่าจะดูแลคุณให้ดีคุณอยากได้อะไรบอกผมผมเต็มใจให้หมดเลย
ค่ะ จริงเหรอคะเสีย
จริงแต่ว่าขออย่างเดียวนะ อย่าโกหกผม
อุ้ยน้ำค้างไม่โกหกเสียเลยค่
ห้ามโกหก
ไม่โกหกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้3 ทุ่มเจอกันที่หลังวัดนี่แล้วกัน
ค่ะ เสีย อะไรคะ
เอาก็
เพิ่งเจอกันครั้งแรกอะเสียเห็นน้ำค้างเป็นสาวบ้านนอกคิดว่าจะมาหลอกน้ำค้างได้ง่ายๆเหรอคะเสีย
ไม่ใช่ก็
ไม่เกี่ยวนะ
ชวนไง
ตี 2เจอกันหลังเมนค่ะ
ตี 2โอ้โหตกลงเลย
ไปหลังเมนเลยเหรอเสีย
โชคดีจริง
ตกลงแล้วนะ ก็จะพานางหนีไปกันคืนนี้ หนอนาง
เขาอยากไปหลีเป๊ะ
ได้
ค้างเนี่ยหลีเป๊ะมากเลยค่ะ
เป๊ะเลยใช่ไหม
อยากไปค่ะเสียนะคะ
ต้องถามเขาว่าทะเลแหวกเป็นยังไง เขาถนัด
จะพาไปแหวกทะเล
เสีย เอ๊ะ
กูยังจะลืมมึงก็ไปทะเลแหวกทะเลแหวกนั่นน่ะ
เห็นไปเที่ยวมา
โชคดี
ตกลงแล้วนะ
ที่ผัว
ก็จะพานางหนี ไปกันคืนนี้หนอนาง
ตี 2เป๊ะเลย
ได้อยู่เป็นคู่ กับน้ำค้างคืนนี้เสียหวังติวเข้มไปด้วยกัน
เมื่อได้ฟังคำเสีย คงไม่คืนคมน้ำค้าง
ห้ามบอกคุณ
คงจะ
ครับผมผมไม่บอกครับ
โชคดีมีความหวัง คืนนี้น้ำค้างติวเข้ม
ถ้านั่งรถเบนซ์ที่จะมารับ หรือน้องจะขับ BM
บีเอ็มก็มีรถอะไรก็ได้ค่ะเสีย
ไปเจอกันตี 2โอเคเดี๋ยวรอ
นะคะ
ตี 2ครับ
ขอให้โชคดีเหมือนที่แม่บอกเป๊ะเลย